สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำลายครับโดยในเทปนี้ครับจะพาแฟนๆ ย้อนอดีตครับไปชมผลงานของยอดมวยระดับตำนานอย่างช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ ไฟนี้ครับโคจรมาเจอกับเดลคุกแชมป์โลกคาราเต้และคิกบ็อกซิ่งเจ้าของฉายา เดอะอพอลโลนะครับ นักชกผู้ไม่เคยแพ้นักมวยไทยเลย ก็มาติดตามรับชมกันครับว่าไฟนี้ช้างเผือกจะสามารถล้างอาถรรพ์เอาชนะเดลคุกได้หรือไม่หรือสุดท้ายครับจะกลายเป็นเหยื่ออีกรายของเดลคุก และเช่นเคยครับเพื่ออรรถรสก่อนจะชมมวยคู่นี้เราจะพาไปรู้จักประวัติย่อๆของทั้งคู่กันก่อนเลยครับ เริ่มกันที่ประวัติของนักชกชาวอเมริกันครับเดลคุกเจ้าของฉายาอพอลโลครับเกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนปี 1956 ครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2499 ที่เมืองทัสซา รัฐโอกลาโฮมาสหรัฐอเมริกา หัดศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่ 15 ขวบครับ ทั้งคาราเต้เทควันโด จนคุกครับได้สายดำคาราเต้และก็ได้สายดำเทควันโดในระดับที่ 7 ด้วย เป็นเจ้าของแชมป์ US สมาคมคาราเต้อาชีพในรุ่นเวลเตอร์เวทครับก็แชมป์ประเทศสหรัฐนะฮะ แล้วก็แชมป์โลกสมาคมคาราเต้อาชีพในรุ่นมิดเดิลเวท แชมป์สมาคมคิกบ็อกซิ่งโลก WKA ในรุ่นมิดเดิลเวทครับไฟนั้นก็น็อกโดนัลด์ทักเกอร์ยกแรกด้วย โดยในยุคนั้นครับฝรั่งอเมริกันครับนิยมศิลปะการต่อสู้พวกคาราเต้กังฟู สุดท้ายครับก็เอามาดัดแปลงเป็นรูปแบบหรือเป็นสไตล์ของตัวเอง จนเกิดกฎ หรือกติกาแบบ Full Contact เกิดขึ้น ก่อนจะมีการจัดชิงแชมป์คาราเต้แบบ Full Contact และเดลคุกครับก็กลายเป็นแชมป์โลกของสมาคมคาราเต้อาชีพครับ PKA Professional Karate Association ครับซึ่งถือว่าเป็นสถาบันแรกๆครับที่มีการจัดให้ชิงแชมป์โลก คาราเต้อาชีพเกิดขึ้นครับ หลังจากคว้าแชมป์โลกคาราเต้และคิกบ็อกซิ่งแล้วครับคุกเกิดอาการของขึ้นครับหรือว่าเกิดอาการห้าวครับ อยากวัดชั้นนักมวยไทยครับเรียกเอานักมวยไทยอย่างซูเปอร์แมนโอสถสภา หาญศึกเปรมชัยครับแล้วก็นักมวยไทยคนอื่นไป ร่วมๆ5คนครับ แล้วก็สุดท้ายครับคุกก็ปราบแล้วก็เอาชนะนักมวยไทยทั้ง5คนได้ทั้งหมดครับเรียกว่าปราบเรียบราบคาบเลยครับ ก่อนจะขึ้นมาเจอกับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ในที่สุดครับ ต่อกันด้วยประวัติของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ โดยช้างเผือกเกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมปี 1966 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2509 ครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ ชกที่เมืองไทยก็มีชื่อในระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่ทำให้ช้างเผือกเป็นที่จดจำเลยก็คือการเดินสายไปชกอย่างต่างประเทศครับ สร้างไฟที่เป็นตำนานอย่างเมื่อคราวที่เอาชนะลิกลูฟัต ทั้งที่ระหว่างเกมการชกครับ ช้างเผือกกามหักด้วย จนคนจดจำถึงวีรกรรมจนถึงทุกวันนี้นะครับ ช้างเผือกมีดีกรีเป็นแชมป์มวยไทยคิกบ็อกซิ่งโลก WMK ในรุ่นเฮฟวีเวท แชมป์สหพันธ์มวยไทยนานาชาติครับ IMTF ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท แชมป์สหพันธ์คิกบ็อกซิ่งจักรวาลครับ UKF ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท แชมป์สภามวยไทยโลก WMC รุ่นครุยเซอร์เวท แชมป์สหภาพคิกบ็อกซิ่งโลก WKU ในรุ่นครุยเซอร์เวทนะครับ และก็เคยลงแข่งในรายการ K1 World Grand Prix 96 ครับ ซึ่งผลสืบเนื่องจากการลงแข่งในรายการนี้ครับ ช้างเผือกครับถูกบรรจุให้เป็นตัวละครในเกม K1 World Grand Prix ด้วย ซึ่งเกมนี้ครับหาเล่นในเครื่องเล่นคอนโซล Sony PlayStation 1 นะครับ ก่อนรับชมวิดีโอมวยคู่นี้นะครับ ทางทีมงานดูมวย by ใหญ่ลำนารายนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ทางทีมงานครับจะสรรหาวิดีโอมวยสนุกๆมาให้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง โดยทางช่องของเราครับจะอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์ รวมทั้งอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วย และหลังจากรับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลย ที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนจะได้รับชมวิดีโอกันอย่างทันท่วงที เวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3ครับ และเมื่อพร้อมกันแล้วครับ รับชมมวยกันได้เลยครับ ศึก AJKF Inspiring War Heat นะครับ จัดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนครับ ปี 1990 ครับ หรือตรงกับปีพ.ศ. 2533 ครับ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ เจอกับเดลคุก นักชกชาวอเมริกันครับ คู่นี้ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนด 5 ยกครับ ยกละ 3 นาที พัก 2 นาทีนะครับ ห้ามใช้ศอกนะครับ แล้วก็ ใช้เข่าได้ครับ แต่ห้ามใช้เข่าแทงบริเวณหน้านะครับ อันนี้เช่นเราโน้มคอคู่ต่อสู้มาแล้วก็แทงเข่าเข้าหน้าเข้าคางนี่ไม่ได้นะครับ สำหรับกรรมการผู้ห้ามครับจากเวทีมวยราชดำเนินครับ นั่นก็คือพันตำรวจโทวิรัตน์วิลาลักษ์ครับ ช้างเผือกไฟนั้นอายุ 24 ปีนะครับ สูง 173 เซนติเมตรครับ ส่วนทางด้านเดลคุกครับ เจ้าอพอลโลครับ อายุ 34 ปี สูง 183 เซนติเมตรครับ ช้างเผือกค่อยๆขยับเข้าหาแล้วก็เน้นบริเวณขาครับ เตะเจาะยางครับ กางเกงขาสั้นนะครับ ส่วนเดลคุกนี่กางเกงขายาวเป็นคิกบ็อกซิ่ง เป็นคาราเต้ฮะ เป็นเจ้าของทั้งแชมป์คิกบ็อกซิ่งแล้วก็แชมป์คาราเต้เลยนะโดนเตะเจาะยางดอกนี้นี่ เหมือนอาการมีสะดุ้งกันครับ ต้องบอกว่าในกติกาของพวก full contact ครับทั้งคาราเต้แล้วก็คิกบ็อกซิ่งนี่ จะไม่อนุญาตให้มีการเตะขาครับหรือเตะต่ำกว่าเอวลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลานักคิกบ็อกซิ่ง full contact ไปเจอกับคู่ต่อสู้ต่างกติกา อย่างนี้นะครับก็แหม มีปัญหาครับบังแข้งไม่เป็น โดนเตะแล้วทำอะไรไม่ถูกนะครับ เพราะว่า ในกติกาตัวเองไม่มีการอนุญาตให้เตะขานะครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับสำหรับช้างเผือกครับ เน้นเตะขาเหมือนเดิมครับ พอรู้ว่า จุดอ่อนของ full contact ก็อยู่ที่ขานี่แหละครับ ก่อนหน้านี้ ทางด้านช้างเผือกโอ้ยโดนหมัดครับ 1-2 ครับอาการไม่ดีนะครับมีสะดุ้งครับสำหรับช้างเผือกแม่ต่อยสวนเหมือนกันครับแม่สวนไป2หมัดครับเดลคุกนี่ก็ มีสะบัดเหมือนกันครับมีสะดุ้งเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ช้างเผือกก็เคยต่อยกับ นักคิกบ็อกซิ่ง full contact มาแล้วนะครับอย่างลิกลูฟัตครับแล้วก็พอจะรู้แนวทางการชกกับพวก คาราเต้หรือคิกบ็อกซิ่งแบบ full contact เป็นอย่างดีครับ ยังขยับเข้าหาครับแล้วก็เน้นนะครับเจาะล่างเหมือนเดิมครับ ทางด้านเดลคุกนี่ มีหันข้างครับ side kick ใส่เลยครับ เตะเจาะยางเหมือนเดิมยังเน้นครับยังเน้นที่ฐานล่างครับพอรู้ว่าถ้าฐานล่างไม่ดีนี่ ถล่มตอนไหนก็ได้ครับ แม่ถ้าเจ็บขานี่เดินไม่ถนัดเตะไม่ได้นี่ คราวนี้ก็เป้านิ่งแล้วครับ ยังมีหมัดน่ากลัวนะครับสำหรับเดลคุกครับต่อย 1-2 ได้ค่อนข้างน่ากลัวเลยครับ เตะสูงครับปรากฏว่าติดบริเวณแขนครับ คู่นี้นี่แสดงเห็นถึงชัดเจนครับระหว่างคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยนะครับ ดูการยืนหรือว่าทรงมวยครับมวยไทยนี่ก็จะค่อยๆขยับเข้าหานะครับ ส่วนคิกบ็อกซิ่งนี่จะเน้นไปที่การ footwork ออกข้างครับอาศัยความว่องไวนะครับโจมตีเข้าทำเร็วออกทำเร็วครับเข้าทำเร็วแล้วก็ออกเร็วครับ ยกที่2ครับช้างเผือกรู้สึกจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะ ยกการ์ดสูงเลยครับ เตะสูงครับแม่เตะนี่เลือกเป้าเลยครับ ทั้งล่างทั้งบนครับแต่เตะบนนี่ยังเจาะไม่เข้านะครับ เตะล่างก็บางแข้งบางตีนก็มีสะดุ้งเหมือนกันครับสำหรับเดลคุก ขยับเข้าหา นี่ครับโดนขาครับหนึ่งทีครับ ตั้งการ์ดสูงเลยครับแล้วก็เหมือนจะตั้งใจมากครับสำหรับช้างเผือกครับ ก่อนหน้านี้ทางเดลคุกนี่เคยชกกับนักมวยไทยมาแล้วแม่จังหวะนี้ครับหมุนตัว back kick ใส่ ทางด้านของช้างเผือกเลยครับ วางเหลียวหลังหรือ back kick ครับลูกนี้ ก่อนหน้านี้ทางด้านของนักชกชาวโอ้ยดอกนี้ครับเรียบร้อยครับ แม่หงายท้องเลยครับโดนหมัดซ้ายครับ ยังไหวครับยังชิวๆอยู่ครับ ช้างเผือกนี่ ต้องขู่ครับจังหวะนี้ได้โอ้ยต่อยดอกนี้ครับแม่ลงง่ายครับดอกนี้ครับ แม่โดนซ้ายบริเวณขมับครับ เดลคุกแก ค่อยๆทรุดลงไปนั่งเลยครับ เปิดเข้าหาครับ ซ้ายไปทีครับซ้ายไปอีกทีครับ3ดอกแล้วครับ4ดอกครับโอ้ยโดน แม่จังหวะโดนซ้ายไป4ดอกครับแล้วก็โดน ตวัดฮุกขวาไปทีครับ เรียบร้อยครับลูดลงไปนอนเลยครับสำหรับเดลคุกครับ แต่ก่อนหน้านี้นี่เดลคุกนี่ปราบนักมวยไทยมาแล้ว5รายนะครับ ห้าวเป้งมากครับแล้วก็เนี่ยครับไฟที่6เจอกับช้างเผือกครับแล้วก็ คงจะมั่นใจในระดับหนึ่งครับว่าน่าจะเก็บช้างเผือกเป็นรายที่6ได้อย่างแน่นอนครับปรากฏว่าต่อยกันจริงนี่จบแบบ แม่ค่อนข้างจะ ง่ายดายพอสมควรเลยนะครับ ยกที่2ครับด้วยเวลา1นาที48วิครับ ชิวๆครับเหงื่อนี่ยังซึมนิดๆหน่อยๆครับ เดลคุกเองก็ <laughs> นี่ครับยังไหวอยู่ครับ แต่ตอนชกนี่แก โดนหมัดแล้วทิ้งตัวไวไปหน่อยครับ ทิ้งครบ3ครั้งก็กรรมการวิรัตครับก็จับแพ้ไปเลยครับ ภาพช้าครับจังหวะนี้น่าจะเป็นนับแรกนะครับ นี่ครับโดนทางด้านหมัดซ้ายสวนไหมครับหงายท้องนะครับ ลูกนี้ กดจำเบ้าเลย นับที่2ครับขยับหลอกครับแล้วก็นี่ครับทิ้งซ้ายไปครับ ลงง่ายเหลือเกินครับ ลงง่ายจนกระทั่งเต้าตัวส่ายหัวครับโดนซ้าย1ครับโดนซ้าย2ครับ โดนซ้าย3ครับแม่แต่โดนนี่ครับฮุกขวาครับ นี่ครับกิ้งเข้าเบ้าเลยครับ นับที่3ครับ ถือเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดครับแล้วก็เป็นการดับความอหังการของเดลคุกครับที่สามารถปราบนักมวยไทยมาแล้ว5รายครับ ก็รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนด้วยครับเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาและอย่าลืมครับกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก และก็แอดไลน์ไทเกอร์ตอง3ครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามครับคลิปหน้ามันเหมือนเดิมครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ